สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมช่างเต๋า TT Racing Gear คนเดิมนะครับ ก็ จะมาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งคัน ที่เป็นคนที่โชคดีมากนะฮะในงาน Mu-X Thailand ที่ผ่านมา 2024 นะครับ ที่จัดที่วังน้ำเขียวนะฮะก็คันนี้จริงๆอ่ะลูกค้าคันนี้ อยู่อุดรนะครับ มาจาก อู่ที่อยู่ในกลุ่มเรานะครับ ชื่อพี่แจนของเราเองหรือว่าอู่ช่างเบนซ์นะครับ 79 Diesel Shop เฮ้ย 97 Diesel Shop แทงหวยบ่อยแทงหวยบ่อย 97 Diesel Shop นะครับพี่เบนซ์ของเรานี่เองก็คือ มา จะทำอยู่แล้วนะครับ จะมาโมเกอยู่แล้วซึ่งติดต่อกันที่หน้างานอยู่แล้วนะฮะแต่พอจับรางวัลแล้วได้รางวัลก็เลยโอเคดีใจเลยนะครับ ทีนี้ก็เลยมาทำการ modify เกียร์แล้วก็ติดตั้ง oil เข้าไปอีก 2 ลูก พร้อมเกจวัดอุณหภูมินะฮะ ก็เดี๋ยวหลังจากทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปทำเครื่องต่อแล้วก็ใส่กล่องหรือ จูนนะครับ จูนกล่องเครื่อง แล้วก็อาจจะจูนกล่องเกียร์แล้วใส่กล่องพ่วงต่อนะเพื่อรับแรงม้าของ 1.9 วันนี้เรามาดูผู้โชคดีก่อนดีกว่า ว่ามาไกลจากอุดรแล้วคือใครนะครับ พี่รบกวนด้วยพี่คิว พี่คุยเลยคือใคร
สวัสดีครับผมชื่อคิวมาจากอุดรครับ
ถ้าเจอเราคุยยังไง ผู้โชคดีผู้โชคดี ไม่รู้จะพูดอะไรได้ไม่เป็นไรพี่ ถ้าเจอก็ดันซะนะ ถ้าพูดน้อยอย่างเงี้ยแสดงว่าขับรถต้องห้าวแน่ๆ แล้วเจอก็ดันเลยที่อุดร ยังไงเดี๋ยวฝากกับอีกหนึ่งผลงานของคันนี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวฝากให้พี่เบ้นดูแลเครื่องยนต์ต่ออีกทีนะครับ ยังไงก็นึกถึง TT Racing Gear นึกถึงช่างเต๋าครับผม ขอบคุณมากครับ